สวัสดีครับพี่ๆทุกคนผมมีที่ดินนำเสนอตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มีอยู่สองโฉนดรวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวา ขายยกแปลงหนึ่งล้านหกแสนบาทเป็นที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลงล้อมรั้วลวดหนามทั้งสี่ด้านเลยนะครับไฟฟ้าประปาอยู่ตรงหน้าที่ครับ ส่วนนี้คือทางเข้าเป็นถนนทางสาธารณะหินคลุกความกว้างประมาณห้าเมตรครับ นี่เป็นขายอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ในที่นี้ปลูกต้นหูกระโจงมันสามต้นมะม่วงสามต้นครับ ล้อมรั้วลวดหนามทั้งสี่ด้าน ด้านฝั่งขวาก็จะเป็นเพื่อนข้างเคียงครับ ด้านหลังก็จะมองเห็นวิวเขาสวยไกลๆด้านหลังนะครับ ห่างจาก โลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโครประมาณสามกิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรองสิบสี่กิโล ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณแปดสิบกิโล ห่างจากถนนสี่เลนเส้นสามสามผมประมาณ หนึ่งกิโลครับ ด้านหน้าครับผมติดถนนทางสาธารณะหน้ากว้างสามสิบเมตร ด้านหลังความกว้างสามสิบเมตรมุมฝั่งซ้ายมุมนี้ความยาวยี่สิบเมตร มุมฝั่งขวาติดรั้วเพื่อนบ้านข้างเคียงความยาวยี่สิบเมตรที่เป็นนิรูปที่สวยเลยนะครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับบรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่ หลีกหนีความวุ่นวายนะครับผมใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่นานี่ฝั่งซ้ายข้างเคียงฝั่งซ้ายครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่นาฝั่งขวาก็ติดเพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นดินว่างเปล่าฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ผมให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้ของผมจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมแล้วเข้าซอยมาถึงที่เป็นนี้ประมาณ สามสิบเมตรครับ ไฟฟ้าและประปาก็มาถึงหน้าแปลงนะครับ ที่ดินเป็นนี้รูปที่สวยเลยครับที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ปลูกบ้านได้เลยนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวหากินของง่ายนะครับ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ราชการอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ เดินทางไปมาสะดวกครับอยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับผม ฝั่งซ้ายนี่ปลูกต้นหูกระจงไว้กับต้นมะม่วงไว้ฝั่งซ้ายครับ ด้านหลังปลูกต้นมะม่วงครับ พื้นที่สวยเลยครับที่ดินถมมาทั้งแปลงเลยครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับบรรยากาศดีครับตรงนี้พอดีข้างเคียงฝั่งนู้นเขาเอาขออนุญาต เอาควายมาเลี้ยงไว้ข้างในเพื่อไปกินหญ้าให้ดูโล่งๆเลยไม่ให้รกมากเลยนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ เบอร์โทรของผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ